วิดีโอนะวิดีโอ
เออเอาละกำลังสู้ปลา
โอ้ยจะชนะไว้เนี่ย ไม่หักต้องคิดว่าไม่หัก
ขยับเข้าไปใส่ข้างเข้าไปติ เดินเข้าไปเดินไปทางนู้นเออ เย็นเย็น ให้มันลากไปก่อน อ่ะหมุน งัดแล้วลงหมุนเอองัดอีก เดี๋ยว
เจ็บโอ้ย จะไปกวนเขาทำไมแล้ว มันเริ่มไปของเขาแล้วนะนี่
ดึงออกไปดิดึงออกมาดิ ขยับไปนู่นไปดึง ไม่หมุนดิหมุนเออ
ตัวนี้ตกเองไอพี่ตัวนี้ด้วย ถ้าพี่มาพี่ก็คงจะได้หรอก ทำไมไม่ไปเตรียมเอา โอ้ยหยุดถ่ายก่อนก็ได้ มันจะไม่ได้
ขยับเข้าไปขยับเข้าไปทาง นู่น หมุนหมุนหมุนเนี่ยซ้ายบอดย้อน
เมื่อไหร่มึงจะดึง นอนพอมาช่วยเคลียร์อีกโอ้ย ดึงแล้วก็งัดอ่า ดึงแล้วงัด ดึงแล้วงัด จะชนะไหม ทำไมไม่ไปเตรียมมาตักแล้ว
โอ้ยังไม่เห็นตัวปลาเลยตักยังไง อย่าไปสัตว์ทั้งสั้น
ตามด้วยกัน
ตั้งไว้ให้มันเหนื่อย
แล้วก็หมุน
หมุน
เริ่มละ
หันแหละแบบนั้นแหละ หมุนเออ ดึงขึ้นมาอีก ตั้งไว้ก่อน หมุน ตั้งไว้ก่อน
แล้วตัว
เดี๋ยว โอเคใจเย็นๆก่อนตั้งไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน